สบายดีเนาะมือจะมาแนะนำการแก้จออ่ากล้องเนาะกล้องไอโฟนหกพาร์ทเนาะกล้องหลังกล้องดังภาพจะสั้นฟังจะมีเสียงแกรแๆๆๆแคแคเนาะคือมีการสะเทือนเนาะ ภาพจะบ,บนยิงเนาะเคลับง่ายๆเลยเนาะทิ่เราต้องเกี่ยมแม่เล็กเนาะแม่เล็กแม่เล็กน้อยๆเนาะตอนนี้หากแกเอานำลำโพงลำโพงผฟังก็ได้เนาะนี่ก็ได้นะ มาติดติดไว้จดนี้เห็นมาหนะนั้โอเคอเคท่านี้เนาะกล้องมันก็จะหายสัน้นละเกงเกตภาพสักเกลีเลยเนาะ โอเคขอจบสักนี้นะโอเคขอบใจทีครับสมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ร์ประสบการณ์เด็กๆน้อยๆให้กันอีกเนาะ